สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง MU NINE แล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับ นี่ตอนนี้เรามาอยู่กับ
เพิ่งเคยเห็นเผาในบ้านกัน
สร้างพงสุดหล่อนะครับ
ครับผม ฮ้อนครับฮ้อนตอนนี้ฮ้อน
ชิลมากนะครับ ดูครับนั่งพื้นเลยครับ มาตรฐาน
อืม มาตรฐานนั่งอยู่เลย เขาให้ถ่ายเปล่าเผาเปล่า
นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่จะเผานะครับ เรียกว่ากองฟอนเนาะ
จะมีความรักความเมตตา
ล่าสุดนะครับ
นิ่งๆนะพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
อย่าตากแดดหลาย
ครับผมขอบคุณครับ
อย่าตากแดดหลาย มันฮ้อนสองเท่าเลยเจ้าตากแดด
เสียดำความเนาะ
อยู่ในห้องนะ
มันสิบูบมันสิบูบมัน
ไปอยู่ในห้องนะ
มันขึ้นกันมาเด็ก
ครับผมบ่เข้าเลยเนี่ยครับไปเยอะๆอยู่หั่น
เอาหมวกเอา
<laughs>
ต้องเอาหมวก
โอ้ย
ลุงเกาหัวเลยนะครับ ใจบ้านนอก
ครับไปเยอะๆเหลี่ยมแมบๆอยู่
เออนอกไม่ยอมเข้าร่มนะ
เออครับ
วิตามินดี
ห่มกระไดห่มกระน้อย
อันนี้แสดงว่ามาจากหั่นแล้วก็มาแจกเกลือเอาอันนี้
มาดีพีซ
ประเภทนี้เก่า
มัน ไปตากแดดอีกแล้ว
เอาให้เราเต็มที่เลย
นี่ครับดู ไผ่มันนอกนะครับ ซุ่มอยู่ตรงกอไผ่นะครับ
ไม่ไร ก็จะเอามาปลูก อะไรครับ ไม่ไร ปลูก มันบ่มีเดียว ยามแรกรดน้ำคือเรา พิธีแล้ว
เตรียมเคลื่อนมาหรือเปล่า
กำลังทำพิธีอยู่ ทำแล้วก็เคลื่อน
ตอนนี้
เพราะว่าเจ้าภาพ
เที่ยงเที่ยงยี่สิบ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบ บ่ายโมงเนาะน่าจะเคลื่อน
เอาคือหยุดไปแล้วนะ
เหลือสามสิบกว่าท่าน ไม่ได้ซื้อแล้วก็ยัง เหลือสามเจ็ดท่านโอ้ยอย่าฟ้าไปอยู่น้ำกันสิคนยังว่าโอ้ยว่าได้อีหนีปะ
มาดูเบื้องหลังการทำงานของไทยบ้านนอกครับทำงานไปเลยครับ
เออครับผม โอ้ยตาเรือตัวไทยบ้านนอกไว้ไหนไหนพี่น้องเลยนะครับอืม ตอนนี้ก็นั่งอยู่ใต้
อ๋อ ไลฟ์สองสองป่ะ
ครับเพราะว่าเจ้าหน่อยตัวนึงดับตัวนึงอันนั้นน่ะนะ
อ๋อ
ก็เลยไล่เป็นสองช่องไง
โอ้ แผนแผน
เมื่อกี้สองช่องพันสี่นะ
อันแผนการอืม
รวมกันแล้ว บัดพอเอาไปมุนไปมุนมาเราดับปุ๊บหลดโอ้ยว่ะ
เฮีย หายเลย
หายเลยพี่น้องเฮา
เดี๋ยวเขามาครับ
เออเอาจังไรมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปหาผ้าแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเลย
ห้องมาห้องมา
ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจนะครับ กดให้แล้วลุงพันธ์นะครับคนพี่นกนะครับผม พี่ซาวิล่าก็โอ้ยสบายดีนะครับอ่าได้การ พี่น้องเฮากลับมาเยี่ยมมายามดีจ้าไทยบ้านนอกนะครับพี่จำนงขอบคุณนะครับผม ในขณะนี้นะครับอยู่ทางคุณเพิ่นกำลังทำพิธีนะครับผมเพื่อที่จะ ดำเนินการต่อไปเนาะแต่ประมาณเที่ยงบ่ายโมงเขาก็จะทำพิธีนะพี่น้อง
นี่นะบรรยากาศล่าสุด ทำแล้วตอนนี้ทำแล้ว
ตามขั้นตอนเออ
เตรียมเคลื่อนศพมา
อ่า
ทำพิธี
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเพิ่นจะเคลื่อนมาทางนี้นะครับเคลื่อนก็มี
กล่องฟอน
เออเป็นกองฟอนเป็น แบบ ชาวบ้านนะนะก็คือเป็นไปตัดไม้มาทางไม้ดิบนะครับแล้วก็ไม้แห้งเอามากองเป็นกองฟอนนะครับขึ้นมาประมาณสี่ห้าล่ามเลี้ยงขึ้นมาพอแล้วพี่น้องเพราะว่าชีวิตคนเราก็เท่านั้นแหละ
อ๋อร้อนร้อนร้อน
ฮะฮ้อนอีกแล้วบ่
ร้อนอีกแล้ว โอ้เดี๋ยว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 
โอ้ยอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไป
ดูครับเครื่องฮีท
อืม
ของไทยบ้านนอก
ฮ้อนอีกแล้วบ่เอาเอาฮ้อนอีกแล้วอย่าฟ้าไปใส่เด้อหันไปแล้วเครื่องนี่
โอ้ ต้อง เห็นไหม
โอ้
อากาศมันร้อนต้องต้องซื้อพลาสเตอร์แปะหลังไหม
ยตายตายตาย แม่นแม่นแม่นเออถูกต้องเนาะ
อืม
เพราะพลาสเตอร์มันเย็นหน่อยเนาะ
เนี่ย
เออคือ เอา คือมอนิงบตีงยังมานี่ โอ้ย
ต้องเข้ามาคุยด้วยนะครับ
เครื่องเครื่องฮีทไปแล้ว น็อกทั้งคู่แล้ว
หมดแล้วไอ้
ถามถามผู้พันผู้พันตอบว่าไงครับผู้พันเป็นไรครับผมสอบขอสอบถามจ่าหน่อย
โอ้ย ไอ้ น็อกอีกแล้วไอ้
เครื่องเครื่องน็อกแล้วตอนนี้
น็อกเอาเซลอีกแล้วค่อยนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ร้อนร้อน
ฮั่น บ่ยิงบ่ติ่งเลย
เจ้าทนมาไหวเนาะเจ้าเลยมาถามผู้พันว่าเป็นอีหยัง
โอ้
พอคนหายไปพันสี่มัน
นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทางผู้หมวด
เจ้าทนมา
ร้อนร้อนอีกแล้ว
เอ็นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะครับอันนี้ก็ทางพี่อาทิตย์นะครับเพิ่นมาให้กำลังกำลังใจ
โอ้ไก่แล้วนี่ นอกอีกนี่นอกอีก
ส่วนด้านหลังคือกอไผ่เด้อพี่น้องเด้อนี่
พักเครื่องกันวะพักเครื่องกันวะ
โอ้นะครับก็นะครับขอบคุณหลายๆพี่อาทิตย์มา
บอกชิดไลฟ์สดด้วยนะ
นะครับผมอ่า
เอฟซีบอกไลฟ์สดนะ
พี่น้องเพิ่นก็ให้ความอกเมตเมตตา
อาทิตย์เพิ่นบ่มักไล่หรอกงานเนี่ย
นะครับ
มันมักไล่อยู่หน้าบ้าน
ไทยบ้านนอกนะครับผม ร้อนเกินอุปกรณ์ของคุณร้อนเกินไป ข้อมูลมือถือ hotspot Wi-Fi จี พี เอส และกล้อง จะถูกจำกัดโอ
อ๋อนี่เหตุที่ผู้พัน้เนี่ยเป็นยังไปยังมาเนาะ
อ๋อ
หาหาหมองเย็นๆมันหาหมองเย็น
อืมจะถูกจำกัดนะ
สุด
จาแนมจาแนมโดนไปจา
อืม
สุดท้ายไม่ได้มั้ง
จนทนบ่ไหวเนาะจนทนบ่ไหวต้องเข้ามา
โอ้ยพุ่นแล้วยางไปฮอดพุ่นว่างั้นเนี่ยพุ่น
บ่โอ
สองสามสาพุ่น
้
จักยางไปยัง
อืมย่างไปหางัวหาเงือไปฮอดพุ่นเอาไอ้เนาะ โอ้ตายเลยตัวไทยบ้านนอกบ่รู้เรื่องรู้ราวเลยโอ้ นะครับอ้าวมื้อนี้ก็ถือว่าได้กำลังอกกำลังใจจากพี่น้องเฮาครับผม อ่าทาง หมวดเอี่ยมเพิ่นก็มาให้กำลังใจทางพี่อาทิตย์ก็โอ้ย ขอบคุณพี่แนนซี่ไทยนะครับอ่าบอกอาทิตย์ไลด้วยนะครับคนพี่นีออนปากเปียได้พุ่นน่ะมีนามสกุลปากเปียได้ครับพี่น้องเอ้ยพี่ฟองใสสีคำสุขขอบคุณหลายๆนะครับ อ่าขอบคุณนะครับพี่
จ่าเอ็มไม่ได้ไลฟ์นะครับ
ชาญยุทธขอบคุณหลาย
เครื่องร้อนมากเลยให้ลุงพันธุ์ไลฟ์ดีกว่า
ครับผม มันฮ้อนอะดีเนาะเครื่องกันเนาะจักแนวไหนเนาะ
อากาศมันร้อนเนี่ย
เออแปลกนะฮะนี่ก็ได้ เออ ฮ้อนจนบ่มีหมองอยู่พี่น้องฮ้อนอบอ้าวสงสัยเฮ็ดสิออกเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยเฮ็ดจะออกผมเบิ่งแล้วเฮ็ดออกคักๆกันเป็นแบบนี้นะ ไม่เห็ดดินก็เห็ดปวกเห็ดไข่นะครับ รวมไปถึงเห็ดละโงกเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นปะ อืมดูดู
เออว่าเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปแกงนี่โอ้ยอย่าบอกใครเซียว
นิ้วเข่านะนิ้วเข่าเลยเนาะแกงเอาไปแกงเลยเนาะ
เอออย่าบอกใครเซียวพี่น้องเห็ดนี่ส่วนตรงนี้คือกอหน่อไม้ไล่พี่น้อง เต็มอยู่หน่อไม้ไล่พี่น้องผมส่องเข้าไปเห็นเต็มเลยแต่พี่น้องเพิ่นมาตัดไปหมดแล้วเหลือแต่เงามัน
นี่นะครับกองฟอน ก็จะมียางครับอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นยางรถยนต์นะครับ นี่นะครับยางรถยนต์ สงสัยอยู่ยังสงสัย ต้องใช้ไม้เยอะขนาดนี้เลย ใช่ไหมเราได้เสริมยางรถยนต์อีกไหมนี่เขาเตรียมไว้อยู่นะ ถ้าถ้าไม่ไม่หมดก็ต้องใส่อีกเนาะ เราเรารอดูกันนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดู โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ